สบายดีสวัสดีค่ะพี่พีเอฟซี FC ตุทุธานเมนีนะทุกคนนาอ,ออนจะมาเบาเนาะอ่ามีเอฟซีคนนึงเพิ่นทางมาถามออนเวลาพีไปตามชนนบทเนาะ่นวะพีไปตามชนบทนอ่ะพ,พีเอาขอนมไปแจกเด็กๆแต่แปลกใจอะ่ะโบมีไพย,ยกมือวายขอบคุณเลยจักคนเพราเขาใจว่ทาทั้งล่าเพิ่นได้ซอนเหลืองนีบอรหรือว่าจันไดเนาะ อ่าเดี๋ยวมันนี้อ้อนจะมาบอกเกี่ยวกับตอนนี้เนาะพอะอ้อนกะเติบโตมาจากฟังพุ่นนอบอกเลยว่าการที่แบบชีวิตคนละอันนี้เลยจากจากฟังไผรนะทุกคนโอเคเนาะจาก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อนนําเด้อจาาเพื่อจะบร่ได้พลาดทุกคลิปของอ้อนนั่นเองจ้าโอเคเนาะทุกคนไปรับชมกันเลยเนาะคือเนาะเพื่อนบอกว่าแบบบ่มีไพรยกมือไหวขอบคุณเลย คือทางผุนเพิ่นบริซ้อนแบบไทยบอรหรือว่าจังไดเพิ่นแบบมีขอสงสัยนะอ้อนจะมาตอบ้อนี้เนาะคือตั้งแต่อ้อนเฮียนมาเนาะเพิ่นถามว่าไอซ้อนบอกคือลงอ่ะห้องเฮียนเนะาะจะซ้อนแต่ภาษาภาษาลาวเป็นภาษาลาวแล้วก็เป็นอ่ะคณิตศาสเนาะแะ้วกะสังคมทางทางลาวก็เอิญหลูกอมตู่วเนาะเกี่ยวกับสังคมเีมียง่วนมากก็จะมีแบบ วิชาค่ะนะแต่ว่ามารยาทส่วนมากนอะ่ะส่วนมา,จากจะเวลาเขาเหี้ยนจะต้องบอจะว่าวกคูว่าโดยอย่างเดียวเนอะคุณคู่ค่หน่อยเขาไปหันไปนีแต่มาบานกับบาปกติเนอะเออเนาะอยังประมาณนี้เนาะว่าวแบบแข็งแข,ข็งนะเพราะว่าบานเท้าเขาเอาจังสันเนาะถ้ามาแบบขนาดอ้อนมาอยู่นี่นะอ้อนกันยังแบบเอ้ย มันแตกต่างนะทุกคนแตกต่างในแั่ฟังนี้เนาะที่ว่าบริสุทธิ์เพราะว่าเห้าบริพ่อเม่เห่ากับบริพาวว่าจังสันแมนบาลทุกคนเวลาเขาไปเมียนคู่กับบริสุทธิ์ว่าเออเวลาคุณยใหญ่แห่คล้องตรงยกมือขอบคุณหรือว่าขอบใจเลไลเดอร์ยังประมาณนี้เนาะบรมเม่แต่อ้อนอ้อนก็เป็นคือการเนาะอ่อนยอมรับอะี้เนาะตอนนั้นบมหูยังเลยเนาะบมหูยังเลยแล้วยายคนไทยเพิ่นไปอ่า งานซบนี่แหละงานซบร้านเพิ่อนอยู่ทางบ้านเนาะเพื่อนกะเวลาเพิ่อนพอเนาะอ้อนกะแบบอยู่ยเฉยเพื่อนกะบ,บอกว่าสวัสดีค่ะเลยย่างเนาะอ้อนแบบก็เลยแบบโมเป็นเนาะโมเป็นขนานะโมเป็นอันนี้คือเหลืองจริงเนาะโมเป็นสวัสดีค่ะอ้อนก็นเลยแบบต้องเวลาเจอผู้ใหญ่เ่ยเพิ่นบอกว่าต้องสวัสดีค่ะยอ่อลงงา,งามๆกันเลยยอ่อตำเิ่นว่าสวัสดีค่ะเนาะ สวัสดีค่ะยังประมาณนี้เพื่อนกะ่ะสวัสดีจ้าเนาะเพื่อนแบบเป็นผู้ใหญ่เห่นนะเพื่อนจะอนสอนทางล่าวบอกเลยว่าบบมีเนาะบมีอลีตั้งแต่อ้อนเฮียนมาแต่ปัจจุบันนี้ที่อ้อนเมื่อนะน้อง่ะน้องของอ้อนเองอันนี้คือบริชืนชมเลยยังพอวาน้องมาอยู่กับยาย,ยทางฝั่งไทยประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนาะอ้อนก็หายเงินก่ะ ขอบใจลายเดอร์เพื่อนวันเนาะเพื่อนเพ่นกะดบมือบอกว่าขอบใจลายเดอร์กะสทสงไซส์ยหญ่ทีซ้อนอ้อนนั่นเองนะทีซ้อนเพื่อนเนอะอ้อนหูซึกภูมิใจกับน้องอลีน้อง้องน้องลาอะก็น้องคนทีซ้องของอ,อนน้อนเนอะเพื่อนน้องคนคน,คนโตกอะอยูไทยนะฮันเลออ้อนหูซึกดีใจลายลายเนาะแล้วอ้อนมาทางฟังนี้นะอ้อนบอกเลยว่าอีหยางตามอ่าตามชวงน,นำบทเนอะอ่ะทุกคนยังอะไจบทางเราตามชนวงนำบทอ่ะ ยากที่จะได้ยินคำว่าขอบคุณหรือขอบใจน้องตาเฮาซอนเนาะคือจะเห็น y o u t u b e หลายๆช่องเนาะที่เพิ่นไปนะเพิ่นบอกว่าเพิ่อนพยายามบอกตลอดว่าเด็กๆหน่อยเวลาคนอื่นหายค้องอะต้องยกมือขอบใจเนาะกาอาจจะเห็นบางแบบยู u ูบเบอร์ทุกคนอะเพิ่นจะหูว่ากาลาเทศะหรือซ้อนมารยาทเนาะเพิ่นจะซ้อนแบบว่าอ่าให้ขอบใจให้ขอบใจผู้ใหญ่ หรือไพ่ก mm oh. nah, ันแล้วแต่เนาะให้ขอบใจให้เคโถษหูจักขอบใจหูจักขอโถดหูจักยกมือเนาะเพราะว่าการยกมือเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีงามอาลีแล้วสิ่งทั้งพันเนาะอ่อนมาอยู่ไทยนะอ่อนไปห่านขาแล้วแบบเด็กหน่อยเข้าเห็ดคลองลนค่ะนะพ่อแม่เขาจะซ้อนแบบว่าอ่อนแกเก็บห้เนาะเพราะว่าคลองลนค่ะนะคลองเล่นเด็กหน่อยโดนมาหาอ่อนอ่อนยืนยันหันอ่อนก็บเก็บหา พ่อแม่เขาซ้อนมาต่นายหูบอทุกคนขอบคุณพี่เขาด้วยขอบคุณค่ะโอ้โหเห็นบอทุกคนนะหักลายลายนะคืออ่อนลงหักเลยบ้านาอะไรเพิ่งบอกว่าไฮยกมือไหวแล้วขอบคุณค่ะคันเป็ฟซาลาวกับขอบใจไล้ลายเดอ้อเนาะอ่อนกับพยายามเหมือนกันนะทุกคนพยายามโซนล้านเนาะเวลาอ่อ,อนเวลาทางบานทางบาน,อ,อ,นอ่อนอะจะบอกบุมีหางเสียงเนาะขอบใจว่าแต่งสียังประมาณอ่อนก็นเลยบอกว่า ให้ตองให้ตองให้เราเข้าบาขอบใจลายเ้อผู้ใหญ่แห่คล้องคือกันเนาะตองยกมือไหวตลดนะทุกคนอันนี้คือถาอ้นแบบอตอนไดนอะนี่เขาคัวมีอ่าต้หน่อยก็อาจจะซ้อนเพราะว่าเหาใดเหาใดเห็นแล้วแบบลูกเต่าแบบดูคนอื่นน่ะพอแม่เขาซ้อนจังสันเฮาเห็นแล้วเห่าก็หากอุ้ยก็คือแบบ เด็กคนนี้คือเป็นตหักแท่อยังประมาณนี้เนาะนาตาก,กับนนะหาหักเด็กหน่อยจิ้มลิ้มแล้วยิงแบบพ่อแม่้อนดังสันอนะ่ะยิงนะหักไปยิงพ่อแม่้อนดังสันเนาะยิงนะหักไปขนาดเลยเนาะอ่อนกันเลยได้ลงหักเด็กหน่อยคนนั้นเนาะเม่ว่าจะเด็กหน่อยหรือว่าจะได้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่คือกันเนาะเวลาแบบอ่าเวลาไปตลาดตะลี่นะทุกคนเวลาแบบคนมันร้ายนะเนาะเฮ้าชนเฮายังหรือกว่าเฮาเหยียบถาสาชนมากอนะ่ะ เฮาจะบอกขอโทษค่ะบางครั้งเฮาขอโทษค่ะแบบเฮารู้สึกผิดตายเฮาก็ยกมือไหวพเพราะเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นอะอ่อนกะเช่นกันนะอ่อ,อนก็นได้ไปอ่าเหยียบเท้าคนหนึ่งนอ่อ,อนแบบเขาเสมาชนอนน่อนนอ่อนก็เลยไปเหยียบเท้าคนข้าขงล่างนะแล้วเพิ่นแล้วอ่อนกะบอกว่าขอโทษค่ะแล้วก็หันไปยกมือไหวเพื่อนเองทีว่าขอโทษนะคะหนูไม่ได้ตั้งใจขบนันกะบอกว่าไม่เป็นไรพี่เข้าใจไม่เป็นไรหรอกไปไปซื้อของกัน แล้วทุกคนโอ้โหอ้อนบอกเลยว่าอ้อนอยู่ในนี้เนาะทั้งเบาทั้งรู้สึกภูมิใจบอกได้เลยว่าทั้งรู้สึกภูมิใจเลยค่ะการที่เข้ามาอยู่ในสังคมแบบเนี้มันรู้สึกว่าเหตุใหเ้าเปลี่ยนไปเนาะอ้อนเป็นคนทีว้าวบ่มีหางเสียงอ้อนบอกเลยอ้อนเป็นคนบ่มว่าวบ่มีหางเสียงว่าวบ่มีค่ะบ่มีขาหรือแบบว่าว่าวอนันเนาะแต่พออ้อนมาอยู่ในนี้เนาะอ้อนเห็นนองนุ่ง แบบพ่อเมย์เิ่นโซนน้องอะน,นะหล้วอย่างอ้อนเป็นพีเลียงเนาะพีเลียงมาก,ก่อนพีเลียงน้องมาก,ก,อมาก,กออ่อน,น่ะพี่เลียงน้องมก่กนสองบอลน,นะบอลหนึ่งกะแปดเดือนฮอดหาปีเนาะอีกบอลหนึ่งกะตั้งต่หาปีฮอทพบพปีเจ็ดปีสองปีเนาะอันเล็ออ้อนเป็นพี่เลียงมาก,ก่อนแล้วอ้อนกับเขาใจเวลาพ่อเม่เเป็นโซนนะเิ่นโซนเด็กหน่อยเิ่นโอนสนัยเวลาโมโหหรือเวลายังกันเหลวแต่เนาะหรือเวลา กับมาแต่โรงเรียนนะทุกคนกับมาแต่งเรียนหรือว่าหายคลองก็คืออย่างเช่นเนาะอ้อนไปไตเนาะอ้อนหายแบบหายเงินล้าน่ะนะหายเงินล้านร้านจะบอกว่าขอบคุณค่ะก่อนจะไปโรงเรียนกันสวัสดีค่ะแล้วมามาจโรงเรียนอีกสวัสดีค่ะอีกเนาะคืออ้อนหู้สึกภูมิใจนะภูมิใจในร้านตัวเองเนาะในร้านตัวเองทีเพิินได้เป็นคนดี แล้วกับคนมีมารยาทดเวลาคนอื่นเขาเห็นเขา้าก็คือสหักคือเอาหักเนาะอ้อนก็เสร็จกันเนาะพยายามหมอา,ามวนพยายามว่างโตวให้ดีพยายามอ้อมหน่อมทอนต้นยางทีคนไทยิ่นซ้อนนั่นเองทุกคน fc เนาะิืนซ้อนอ่อนตลอดนะอันนี้อ,อ่อนบเด้อ้อนกับตองเอขาคบคุณลายๆเด้อจา้าทีแบบค่อยซ้อนเด็กหน่อยคนนี้เนาะว่าอีหยังมันควรเวา้าอีหยังมันบ่กคว้นว้าเลยก้านว่างโตให้มัน สมควรกับที่เฮาเป็นยูทูบเบอร์แมนว่าทุกคนเฮาควรวางโตจังไดควรแต่งโตจังไดคือไมลาลายคนมากๆเนาะขี่แบบมาเว้ลมาซ้อนออนออนรู้สึกปลาเปิ่งแหละขอบคุณอย่างสุดซึ้งขอบคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะขี่แบบซ้อนเด็กหน่อยคนนี้ต้นแบบ แต่ก่อนว่าโบาเป็นว่า,าวโบอีกยังก็ต้นนี่ก็ามาถว่าวเป็นแล้วเขากับทุกคนด้ดีแล้วทุกคนทีพท่พอที่พบที่เห็นเขาไวแล้วเขาไปซื้อของอุ้ยแบบว่าว่าษาอีสานคนในนีน้เนาะว่าว่าษาอีสานเบิร์นะโพเพิ่นปะมอนี้คือแบบเขาบ้านเด้อกแท้ออนกันเลยว่าโอ้มอนี้แบบลืมซือ้อของจ้าก็เลยแบบจะมีคำาตาลงนำลังเนาะคันเขาบ่มีคำว่าเด้อค่ะ เบาคำสากัะไรเพราะว่าเพิ่นกระฟังออกก็ฟังหูเรืองอีอย่างก็เป็นเฮาก็เคยสื่อค้องหารเพิ่นประจำนะว่าภาษาแบบอีสานใส่การดูแบบปกติมวนหูคือแบบทุกคนเบ,บาเงียบแต้มใจอ้อนรู้สึกเห็นแหละแบบแบบดีเนาะสั้งแบบดีเนาะการที่เฮาเบาม,มวนเบายังมันกับเป็นการฝึกให้เฮาเบาตลอดเนาะอีรักทุกคนอ้อนกระต้องข้อ โอดลน์เดอร์จากพ p s อสซาคนได้ยังแบบบกเขาใจเนาะบางคนกะอาจจะอ้าบกเขาใจทางฟังเล่าเนาะว่าเป็นยังเวลาหายคล้องหายขนมหายยังเล็กน้อยคือโบมีคําว่าขอบคุณขอบใจหรือยกมือไหวแบบหลับไปเลยกะคือยังไปเลยเพราะว่าเนาะการห้องเฮียนห้องเฮียนกับบริสุท์เพราะว่าบางคนก็คือเห็นอะไรทุกคนแข่ซ้อนหนังสือกับเมยพก็แห้งแล้วนะอะทั้งขูทางยังแหลกกกันแบบ คือว่ามันบ่คือประเทศไทยนะมันบ่คือประเทศไทยแล้วพ่อแม่กะบ่ได้มีเวลาละอะไรพ่อแม่กับบได้มีวามหูหรือว่าบได้มีแต่ละเหมือแต่ละวันยังเห็นพ่อแม่อ้อนคือกันอันนี้คือบได้โทษพอ่อแม่ค้นทางฝั่งเหล่าเลยนะเพราะว่าอาจจะยู่ทสร้างคมเนาะทุกคนสังคมเฮ้าแบบวันึกต่างๆควรเป็นต่างๆน,นะอันนี้คือบได้โทษพอ่พอแมย่ยังเลยแต่ว่าดีที่เฮาใหญ่มากลลวเฮาได้เยนรูโดยตัวเองเนาะกา้นแบบ ไหนเงี้ยหูอ่าสังคมมันเป็นจ่างไหนสังคมมันคนเบากจางไหนควนแบบว่างโตจางไหนควนแบบตรงยกมือไหวยองยกมือไหวอันใดอันใดคือคนใดเนาะคือเพิ่นซอนเด็กหน่อยทางไทยนนอะไรทุกคนอ้อนเห็นแล้วอ้อนก็นดีใจเนาะแต่คนเ่าก็คือกันนะทุกคนแต่ด้านนี้เพิ่นก็อาจจะซอนบางเนาะเพราะว่าเพิ่นเลิมจะแบบ เป็นเขาแบบเบิงทางฝั่งไทยไลน์นะเพราะว่าอุ้ยคนไทยเห็ดจังสันแบบขอบใจได้ไลเด้ออย,ย่างประมาณนี้ต้องวอาว่าขอบใจได้ไลเด้อยกมือไหวเนาะอ่าล่ะคือถ้าไพ้เห็นไพ่ก็คือสีหักอ่นละ่ะควอนเห็ดแบบนั้นเนาะอ่อนก็นจะเอาไปปรับอ่อนก็นจะเอาไปน้าใส่ในผายผักนาะเนาะถ้าอ่อนแบบมีหน,นองมียังเนาะกแต่แบบซ้อนเพื่อนให้ยกมือไหวแต่นิดหน่อยเพราะว่าการข้าปลูกฝังแต่นิดหน่อยอะ มันคือจะดีแหละกะอยู่ทีสสังคมนำน,นว่าเขาจะซ้อนต่างใดหลยกะคุณคู่และกะพ่อแม่แม่นบอทุกคนทีซสอนเวลาคนอื่นก็เพ้ินเขาจะได้อเป็นตะหักแฉโน้ดเด็กน้อยคนนีอย่างประมาณนี้เดี๋ยวไห้เพื่อนจะได้ติดไปนำนว่าการทียกมือไหวาการทีขอบใจการทีขอบคุณคนอื่นและกะการที่คูจักความผิดและกะบหูจักขโทษนะทุกคนโอเคเนาะคลิปนี้อ่อนกระดังเบาไลากันไปแล้วอ่อนกับต้องคอตทษล่า ไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะถ้าวาพิดประกัรนไดก็ต้องขอโทษข้อภายเอฟที่ละายเด้อจ้ะอ่อนก็ต้องขอขอบคุณพีพีเอที่ดูดทานที่รับชมรับฟังอ่อนจนจบเด้อจ้ะไปแล้วจ้ะสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย